สวัสดีค่ะหมอเบนนะคะกับรายการหมอHair ขอบอกต่อค่ะ วันนี้เราจะมาพูดนะคะเรื่องการวัดกราฟค่ะกราฟผมสำหรับปลูกที่เหมาะสมกับคนไข้นะคะหลายๆคนก็จะถามเรื่องจำนวนกราฟที่ต้องใช้เนาะหมอเข้าใจว่าในแต่ละคลินิกคงมีเทคนิคหรือการคำนวณกราฟที่แตกต่างกันนะคะวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการวัดกราฟของที่ทางคลินิกเราใช้เนาะทางคลินิกเราจะใช้การวัดพื้นที่จริงก็หมายความว่าเราจะไม่ได้ยืนมองแล้วประเมินด้วยสายตานะคะเราก็จะมีการวาดเนาะเราก็ใช้การวาดเนี้ยเราวาดแนวผมสมมติเป็นด้านหน้าเนาะเราวาดแนวผมทางด้านหน้าของคนไข้แล้วเราก็มาทาบ กับแผ่นพลาสติก ว่ามันจะมีความกว้างมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วเราก็ไปเทียบกับ วัดเป็นตารางเซนนะคะอันเนี้ยมันก็จะเป็นบล็อกที่บ่งบอกว่าในเนี้ย บล็อกทีๆเนี่ยคือ1ตารางเซนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติแล้วการวัดของทางคลินิกจะวัดเทียบตารางเซนแล้วเราก็จะมาคำนวณว่าคนไข้คนนั้นเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องใส่กราฟผมด้วยความหนาแน่นแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าคนไข้คนนั้นมีผมเดิมอยู่มากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าพูดง่ายๆเลยถ้าตำแหน่งนั้นไม่มีผมเลยเลี่ยนเตียนเลยเนี่ยหมอจะใส่50 55 หรือ 60 กรใน 1 ตารางเซนก็คงขึ้นอยู่กับว่าผมของคนไข้เส้นหนาเส้นอ่อนหรือว่าเส้นปานกลางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการในการคำนวณกราฟเราจะไม่ได้ยืนมองหรือใช้ประสบการณ์นะคะเราก็ต้องวัดกราฟจริงมีการวัดแนวผมจริงวัดลงในแผ่นพลาสติกเสร็จปุ๊บเราก็มาวัดว่าความกว้างตรงนั้นเนี่ย มีขนาดกี่ตารางเซนติเมตรแล้วเราก็คำนวณนะคะคูณเป็นจำนวนกราฟอย่างเช่นสมมติหมอวาด วาดไปแนวผม ตกที่20ตารางเซน แล้วหมอก็มาทาบโอเค20ตารางเซนเนาะคนไข้ควรจะใส่ความหนาแน่นประมาณ50กต่อ1ตารางเซนก็จะตกที่ 1,000 กราฟก็คือ20ตารางเซนคูณความหนาแน่น50นะคะก็ตกที่ประมาณ 1,000 กราฟค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการคำนวณกราฟในแต่ละที่ก็คงต้องถามในแต่ละคลินิกเนาะแต่ว่าของหมอเนี่ยก็จัดว่าเป็นการคำนวณกราฟที่เป็น standard calculation ก็คือเป็นการวัดกราฟที่เราเห็นได้ในหลายๆคลินิกค่ะ